อ่า
ไม่ในตัว
ไม่ที่ในตัวเราสรรพคุณอะไรบ้าง
ที่ดี
อธิบาย เนก้าทำไมคะ ล้างบ้านล้างจานกรีดยางเป็น ถ่ายมือถือได้
อ่าไม่
อันนี้ส่งมาให้เลย บอกสรรพคุณมาสิ
เดี๋ยวส่งให้มาดูเลยเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
แล้วเธอว่าฉันมีสรรพคุณอะไรล่ะ
ยิ่งกว่าเอาละค่ะท่านผู้ชมครับณเวลานี้
เลี้ยงเหรอ
ตอบดีๆสรรพคุณ
ก็เหมือนยาพารานั่นแหละ
ทำไมเหรอ
เป็นไข้ปุ๊บนึกถึงก่อนเลย
กระทืบไหล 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 เว็บไหนสร้างกูจะไปเผาเว็บนั้น เสี่ยวไว้ห้ามว่าลูกห้ามว่าห้ามว่าเสี่ยวมาจากบ้านหนูนั่นแหละ
ตอบไปได้ไงวะ เดี๋ยว
โอ้ยกูจะอ้วก เรียน
กูว่าครูเมารถแหละครูไม่อยู่นิ่งเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
โอเค
ทำไมชีวิตคนเราต้องมีการ